กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อะไรผมจะมาสอนโหลด Minecraft Patch สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับ ที่จะซื้อ Minecraft หลักนะครับ นี่เป็น Minecraft ที่ไม่กระตุกนะครับ แบบไม่มีไวรัสเหมือน Minecraft ปลอมเอาทุกคนมาหน่อยไม่เหมือน Minecraft ปลอมนะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบ ให้ท่านผู้ชมพิมพ์ว่า Minecraft Patch หรือว่าเข้าลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายได้เลยนะครับ มา อย่างแรกก็กดเข้าไปเลย อันนี้เป็นแบบ เวอร์ชันมันจะตามมันไม่ใหม่เท่า Minecraft แท้นะ แต่มันก็อยู่ 1.21 นี่แหละ นี่ เลื่อนลงมาเนี่ยถ้าผู้ชมเข้าลิงก์ผมมาแล้ว เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ปุ๊บ นี่ มันคือตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดเลย นี่มี 1.20.60 ตัว มีแบบเก่าๆเลย มีถึงประมาณไหมครับ 1.19.20 นะ นี่ไหมครับ ใหม่สุดก็คือ นี่ 1.21.21.01 นะครับ นี่โหลดนี้เลยนะ อันนี้ใหม่สุดนะครับ ก็กดโหลดได้เลยนะ กดดาวน์โหลดได้เลย นี่แล้วก็กด แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แต่ผมไม่กดนะ เพราะผมโหลดมาแล้ว ไม่กดไม่กด แล้วก็กดติดตั้งเหมือนทุกทีนะ ถ้าโหลดแล้วก็กดตรง จุดสามจุด แล้วก็กดดูดาวน์โหลด แล้วก็ กด ไปที่นี้เลย นี่ ใช่ปะ ใช่ไหมครับผมเลย น่าใช่มั้ง ไปดูกดดู อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับมือเนี่ย เอ้ยไม่ครับแพทผมหาย ไม่ครับแพท ผมมีจริงไหมเนี่ย อ๋อ ผมใจแล้วละผมลบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องโหลดจริงๆนะเนี่ย มาโหลดโหลดโหลด มากดดาวน์โหลดเลยนะ ผมจะกดดาวน์โหลดให้ดูเลย กดไปปุ๊บแล้วก็รอ แล้วก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดต่อนะครับ แล้วก็กดรายละเอียด กดรายละเอียด แล้วก็รอให้มันโหลดนะครับ รอให้มันโหลดนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนมันโหลดเสร็จเลย นี่ครับ โหลดเสร็จแล้ว ก็กดไปที่ไฟล์มันเลยนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ของผมเป็นภาษาอังกฤษ อ้าวกดออกแล้ว กดตรงนี้ไปเลย นี่ก็รอให้มันตรวจสภาพแบบรองกันนะครับ แต่ผมดาวน์โหลดไม่ได้นะ เพราะว่าผมโหลดไปแล้ว แล้วก็รอนะ อ้าว ปุ่มหาย เฮ้ย ปุ่มหาย นี่นะครับ แล้วก็กดติดตั้งมาเลยนะ แต่ผมไม่กดติดตั้งนะครับ มา อันนี้ Minecraft นี้มันโหลด มันสมัคร Xbox ได้แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ถ้าเวอร์ชันมันตรงกันนะ ถ้า Minecraft หลักมันมีเวอร์ชัน1 Minecraft หลักมันเวอร์ชัน1.21 จุดอะไรนะ จุด21.01 นะครับ ถ้าเวอร์ชัน Minecraft หลักมันตรงก็เล่นได้นะครับ แต่ถ้าไม่ตรงก็เล่นไม่ได้นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นี่อย่าเพิ่ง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  no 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 อย่าเพิ่งขอบ นี่นะครับ Minecraft patch มันจะเป็นเดี๋ยวเฮ้ย อันนี้หายไปไหนอ๋อนี่เนี่ย Minecraft patch มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ นี่มันจะเป็นแบบเหมือน Minecraft หลักเลย มีคำว่า patch ข้างล่าง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย กดไลค์ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกดติดตามด้วย แล้วทำไมไม่กดออก